วันนี้นะคะเรามาส่งรถมือสองให้กับพี่วิเชียรหนึ่งมาม่าคอควายหกห้าแปดแปดนะคะ พี่วิเชียรวันนี้พี่วิเชียรมารับรถที่ไหนคะ
เมคคา
ที่เบคคานะคะเบคคาเซ็นเตอร์คุณพี่รถคันนี้อนุมัติง่ายไหม
อนุมัติง่ายครับ
รับรถไวไหมคะ
รับรถไวครับ
ใช้คนค้ำไหมพี่
ไม่ใช้ครับ
เอกสารยุ่งยากไหมจ๊ะ
ไม่ยุ่งยากครับ
ขอความประทับใจทำไมถึงเลือกมาซื้อรถที่เบสคาร์เซ็นเตอร์
อยากเป็นรถของตัวเองครับ
อยากมีรถเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วก็มีรถให้เลือก
ครับผม
นะคะ แล้วก็รถสภาพรถดีไหม
โอเคครับ
ดีสวยนางฟ้าเลยนะคะ
ครับ
ก็มีรถให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วของแถมเราก็จุกๆ แน่นๆกันไปเลยนะคะ
ครับผม
มีให้เลือกค่ะอ่าที่ได้แน่ๆ ประกันพรบภาษีมิเตอร์เปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองให้ภายในปีแรกนะคะ
ครับผม
แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะได้เป็นเช่นคูปองส่วนลดค่างวดซ่อมบำรุงนะคะคูปองน้ำมันนะคะ แล้วก็ยังเสื้อแท็กซี่ด้วยเนาะ
ครับผม
คุณพี่ก็อาจจะพูดน้อยไปนิดนึง
ครับ
แต่ว่าโอเคไหมภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจครับผม
ภูมิใจและถูกใจที่ได้รถคันนี้นะคะ
ครับ
กับเบสคาร์เซ็นเตอร์ยังไงฝากลูกค้า มาซื้อรถที่
เล็กคาเซ็นเตอร์ด้วยครับ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณมากค่ะ